สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เมิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวนุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ สาวนุกก็พักเวียกเนาะพี่น้อง ก็มาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮับเบิ่งฮับชมเนาะ เพราะว่าสาวนุกก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ ก็คิดฮอด FC หลายๆ เนาะ จักว่าลืมสาวนุกเบิดแล้วบ่จักเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องพู้นแหละ ออกหากินตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง ลงห้วยลงฮ่องพู้นแหละเนาะ ไปกันเลยเนาะ ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ ก็ไปเบิ่งไปชมสาวนุกเลยเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งเลยว่าสาวนุกไปกับไผเนาะพี่น้อง สาวนุกกะสิพาไปหาอีแม่เนาะพี่น้อง เพราะอีแม่เพิ่นย่างก่อน พวกคนหากินกะหากินตามธรรมชาติกะมีเนาะพี่น้อง คนกะหาอยู่หากินเนาะ ไผกะลงห้วยลงฮ่องหากินตามไฮ่ตามนานี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลมกะแฮงแฮงพี่น้อง หนาวเนาะ สาวนุกไปเฮ็ดเวียกกะเลิก 9 โมงมาฮอด มาหนาวแฮงกะด้อพี่น้องเอ้ย จนบ่อยากอาบน้ำพู้นแหละเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอีแม่ของสาวนุกเนาะพี่น้อง
สบายดี
จะสิพาไปไสแม่มื้อนี้
ไปหาหน่อไม้
เพิ่นว่าสิพาหาหน่อไม้เนาะ ลงห้วยพู้นละพี่น้อง มื้อนี้ไปกับอีแม่สองคนพี่น้อง ไปรอเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง ฮอดป่าพู้นแหละเนาะ คิดอยากแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปหากับอีแม่เพิ่น ป้าพี่น้อง ผักกะแยงหลายๆ นี่ อยู่โรงงานกะบ่มีเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้ <laughs> คิดอยาก เพราะว่าเป็นอาหารหลักของบ้านของสาวนุกเนาะ ปะบ่ได้พี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ก็บ่ค่อยเบื่อจักเทื่อเนาะ กินแต่น้อยจนใหญ่ มื้อนี้สิพากันไปหาหน่อไม้หน้าแล้งเนาะ กับเสด็จแม่ จักสิหมานหรือบ่หมานแหละพี่น้อง เห็นหยังก็เอาเบิด เห็นกบเห็นเขียดก็เอา ไปเลยเลย มื้อพัก มื้อพักมื้อผ่อน หนาว <laughs> แม่แข็งใจ อีพ่อเพิ่นอยู่นำยายอยู่เฮือนเนาะ สาวนุกก็พากันไปหากินกับแม่ มื้อเช้านี่ออกไปฮอดสวนพี่น้องเอ้ย แต่สาวนุกบ่ได้ถ่ายคลิปดอกเนาะ ลมแฮงๆ แม่ หญ้าแถวนี้คือหลายอยู่ งัวบ่กินบ่แม่ จังว่างัวเฮาบ่จักอันน่ะ เขาเลี้ยงบ่ พู้นแหละพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ห้วยหน่อไม้พู้นแหละเนาะบัดนี้ ตอนนี้สาวนุกกะฮอดป่าหน่อไม้ไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้หน่อไม้แหนงหนึ่งพี่น้อง หน่อไม้ก็อึด โอ้ สิไปนำอีแม่พู้นเลยพี่น้องบัดนี้ สิพอแกงอยู่บ่เนาะบัดนี้ มันคือแห้งคักแท้พี่น้อง ความห้วยบัดนี้ แห้งคักอีหลีขี้ดินกะ นี่คือความห้วยก่อน เอาแม่ เอาแม่นี่ ไป ขึ้นเทิงๆ
โอ้ย ไปพวกมันแตก
หน่อไม้ก็อึดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็หายากพี่น้องเอ้ย หาเอาแหนงมันพี่น้อง มันแห้งเนาะ ยอดมันคือสิบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย ส่องหา ส่ำส่องหาไปจังเนาะ สนุกก็ได้ ส่องหา คันคนมาหาก็ได้ พอแกงอยู่ดอก ก็หากินคือเฮานี่แหละ ได้เลยพี่น้อง แหนงมันเนาะ สนุกสิขวามไปฝั่งนั้นเนาะพี่น้อง นี่ก็ตามห้วยแบบนี้แหละพี่น้อง หากินแบบบ้านเฮาเนาะ หาหน่อไม้ยามหน้าแล้งพี่น้อง สนุกก็สิไปนำอีแม่พู้นแหละเนาะ นี่ก็สิเป็นหน่อไม้เนาะพี่น้อง หน่อไม้สนุก สิขวามฝั่งไปทางนั้น พู้น อีแม่เพิ่นไปทางพู้นแล้วพี่น้องพู้น สนุกสิไปนำอีแม่ก่อนเนาะ ไม้ถังตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดอีแม่แล้วเนาะพี่น้อง และสิพาเลาะขึ้นเทิงๆ พู้นแหละพี่น้อง ตามห้วย หน่อไม้ก็บ่อยากมีปานใดหน่อไม้
บ่มีพี่น้องเอ้ย
มันอึดแล้วมันแห้งแล้ง สิพอแกงอยู่บ่แม่กับลูกมื้อนี้เนาะ หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง จักหน่อยก็เลาะเมือเนาะ น้ำแถวชายห้วยก็ขาดแล้วพี่น้องเอ้ย บกไปแล้ว ตามฮ่องตามห้วย พี่น้อง สาวนุกเห็นหน่อไม้เลยพี่น้อง อ๋อ เด้อ นี่ นี่พี่น้อง อ๋อ มันชุ่มเนาะ มันเลยออก นี่ อ่อนคักเลยพี่น้อง ปาโต มาน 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 โอ้ ฮอยเขาหาเนาะพี่น้องนี่ เขาหาก่อนแล้ว น้ำพี่น้อง เจ้ามีกบจังเนาะในถ้ำ สาวนุกสิเลาะขึ้นเทิงหมดเลยเนาะ งัวควายพี่น้อง เต็มอยู่เนาะ มาอยู่นาพี้แล้วมื้อนี้เนาะพี่น้อง วันพักวันผ่อนกะหากินหาอยากเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามธรรมชาติพี่น้อง ลมกะหนาวหนาวเนาะพี่น้อง ทั้งลมทั้งแดดเนาะ อยู่นำกันเลย หน่อไม้ก็หายากเลยพี่น้องเอ้ย จะนึกได้เนาะ นั่งถ่าอีแม่อยู่ห่มพี่น้อง ก็ดังปกเลยพี่น้องเอ้ย ปอกหน่อไม้ถ่าอีแม่อยู่ห่ม โอ้ เสียงลมพี่น้อง พี่น้องบ่ได้เอามีดมานำเนาะ อ่อนนะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้น้ำหมอกเนาะ นี่แหละ หากินอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ย ก็มีความสุขเนาะ ใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆ เฮาก็ดีไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ได้ลงคลิปแต่มื้อนี้แหละเนาะพี่น้อง มื้ออื่นก็ไปเวียกตามเคย มีงานเฮ็ดก็ดีกว่าบ่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง ก็ยังดีที่เฮามีเวียกงานเฮ็ดเนาะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อมันก็ค่อนข้างหลายเนาะพี่น้อง ของก็แพงทุกมื้อนี้เนาะ อิหยังก็ แล้วมันใส่ถุงเสื้อกันพี่น้อง โอ้ ตั้งสงอกอยู่เนาะ พี่นกเห็นเมือแล้วพี่น้อง บาดนี้ สิไปนะอีแม่ก่อน ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้หลายเติบอยู่เนาะ พอแกงอยู่บ่แม่
พอ
พอแกงอีแม่
แกงแหละพี่น้องเอ้ย
ปะ เมือบัดนี้พี่น้อง พ้อกันอยู่เฮือนพุ้นแหละ
ไกลซ้ำทางมัน
ทางก็ไกลๆ เนาะ ย่าง <laughs> พอแฮง แวะหมากกะทันก่อนพี่น้อง ป๊อ จะไปชุกหลายแท้แม่ หวานอยู่บ่แม่ ชิมดู ป๊อ
ชิมดู
เบิ่ง
เอาบ่
เอาหมากกะทันก่อนพี่น้อง เมือก้อยแจ่วก่อนเนาะ โอ้ย แม่เพิ่นเอาเลย น้ำบ่ตกแล้วแม่ ปิดเอา หมากทันก่อน เห็นหมากทันก็แวะหมากทัน สองแม่ลูก มันฮอดเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย ไม่พี่น้อง แหนงมันพี่น้องนี่ มาผู้ ผู้ ผู้ มันเติบพี่น้อง มันหน่อไม้ก่อนนี่ ตอนนี้สนุกกะปอกหน่อไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง โอ้ กะมันก็ได้มันอยู่เนาะ กะอีแม่ก็สิเอาหน่อไม้ไปต้มพี่น้องบาดนี้ ตอนนี้สนุกก็สิเอาหน่อไม้ใส่หม้อเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ น้ำผดเลยพี่น้อง ผดคักแล้วหม้อสนุกก็ แกงกินตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง มาเด้อ ไผอยากเนาะ กินแกงหน่อไม้นำสนุกมื้อนี้ ไปหาหากะมากับอีแม่เนาะ หน่อไม้สดได้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้บงบ้านเฮา หาตามห้วยตามฮ่องเนาะ บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง มันก็หายากอยู่ แต่ก็บ่พ้นความพยายามของเฮาเนาะ ถึงสิหายากก็หาจนได้พี่น้อง หน่อไม้ก็ <laughs> ตอนนี้ก็เอาหน่อไม้ใส่หม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ตอนแกงมันก็คือสิหึงพี่น้อง เพราะว่าสนุกสิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้สนุกแหน่เด้อเนาะ จั่งใดกะโดนๆ ลงคลิปเทื่อหนึ่งกะอย่าฟ้าวหนีปากันเด้อเนาะพี่น้อง ก็ได้ สนุกกะยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าหั้นแหละเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สนุกคือเก่าเด้อเนาะ ไปเลยพี่น้อง สบายดี สวัสดี